เพื่อนวันนี้แหม่มจะมาทำสเต็กปลานะคะ กับซอสสเต็กแบบญี่ปุ่น สเต็กจะเป็นปลาก็ได้หรือจะเป็นเนื้อก็ได้นะคะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อย ใส่เนื้อปลาลงไป ทาเกลือกับพริกไทยแล้ว ถ้าเป็นเนื้อก็เหมือนกันนะคะ โรยเกลือกับพริกไทย แครอทพริกหวาน เห็ดนิดหน่อย ใส่กระเจี๊ยบก็ได้นะ ถ้ามีกระเจี๊ยบก็อร่อยเหมือนกัน ดูสีปลากัน ได้ที่แล้วก็ ปิดฝาไว้อย่างนี้2 นาทีค่ะ ได้2 นาทีแล้ว ก็ตักใส่จาน แล้วเดี๋ยวมาทำน้ำซอสกัน สาเกค่ะ ใส่สาเกไปก่อน กระทะเดิมนะคะ สาเก2 ช้อนโต๊ะ หอมขูด อันนี้หอมหัวใหญ่ขูดนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ผัดให้หอม ต่อไปก็ใส่ ซอสปงสึนะคะ ปงสึ3 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีซอสปงสึก็ใช้ซีอิ๊วญี่ปุ่นผสม น้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลแทนก็ได้นะคะ ใส่ปงสึแล้วก็ กระเทียมบดสักกลีบหนึ่งนะคะ กระเทียมจีนนะคะ แล้วก็ ใส่เนยลงไป เสร็จแล้วสเต็กปลา ซอสสเต็กแบบญี่ปุ่นนะคะ ว้าว น่าทานจังเลย เดี๋ยวไปทานกันค่ะ